สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ ก็วันนี้ก็มาเสนอเรื่องโรงเรือนนะครับที่ เวลาเราทำโรงเรือนขนาดใหญ่อะนะครับมันจะสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับ ชัยณรงค์ก็ ทำให้กับคนที่เขาให้ชัยณรงค์มาออกแบบแล้วก็ทำให้เลยนะครับแล้วก็เป็นแบบ special ก็คือจะมีขาปลูกแบบนี้นะครับแบบนี้นะนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะปลูกนะครับเขาจะเอากระถางมาวางวางวางแล้วก็มีระบบน้ำนะครับระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยดก็จะเป็นท่อ พี อี วางให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่วางกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีระบบพัดลมนะครับพัดลมก็คือมันจะดูด ความเย็นจากข้างหลังนะฮะข้างหลังสีดำๆตรงนั้นนะครับ พัดลมจะดูดความเย็นมานะครับแล้วก็พัดออกตรงนี้จะเป็นมุ้งนะครับมุ้งขนาดสามสิบสองตานี่แมลงเข้าได้ยากมากนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับ ก็กันเวลาฝนมันตกแล้วมันกระเซ็นเข้ามาไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะนะครับก็ ข้างบนมีสแลนที่สามารถดึงเก็บได้นะครับมีสแลนที่สามารถดึงรูดเก็บได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่ หลอดไฟนะครับอันนี้จะเป็นขั้วหลอดไฟนะครับ แล้วก็มาดูนะครับนี่นะครับเวลาเราใส่หลอดไฟไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้กลางคืนเนี่ยมันจะสว่างมากเลยผมจะตั้งไว้ประมาณ หกโมงครึ่งใช่ไหมครับเวลาพระอาทิตย์ตกไปแล้ว ก็ระบบไฟก็จะเปิดอัตโนมัติฟึบเลยนะครับไฟก็จะสว่างจ้าทั้งหมดเลยในโรงเรือนนี้นะครับเพราะว่าติดหลอดไฟเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือปลูกตัวสมุนไพรที่ มีราคานะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับก็จะเปลืองไฟหน่อยนึงนะครับแล้วก็ มีต้องมีลมเย็นโฟลเข้ามานะครับจะเห็นตรงนี้จะเห็นหลอดไฟแกว่งอยู่ก็คือลมมันจะโฟลนะครับลมเย็นก็จะโฟลออกด้านนอกไปทางโน้นนะครับ ก็ พื้นนะครับพื้นผมก็จะปูด้วย หินคลุกนะครับจริงๆแล้วข้างล่างเนี่ยปูด้วยพลาสติกปูกันหญ้าก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะปูหินคลุกขึ้นมาอีกทีไม่งั้นเดี๋ยวหญ้าขึ้นมาแทรกขึ้นมานะครับเราจะปูพลาสติกกันหญ้าก่อนแล้วก็จะเป็นหินคลุก ทับอีกทีหนึ่งมันก็เลยดูสะอาดเวลา ทำอะไรก็ง่ายนะครับเวลาน้ำมันหยดลงไปมันก็จะซึมไปเลยนะครับน้ำก็จะซึมไปเลยนะครับแต่ถ้าเราปูแต่พลาสติกอย่างเดียวเวลาน้ำหยดมันก็จะดูมันเลอะเลอะเทอะนะครับมันก็จะดูเลอะเลอะนะครับ นี่ก็พาชมโดยรอบนะครับแล้วก็อย่างนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวกระถางนะครับกระถางที่ปลูกอยู่นะครับตัวกระถางเนี่ยเขาใช้กระถาง AirPods นะครับกระถาง AirPods อันนี้ผมให้เขามาวางเมื่อวานแล้วก็ จะใช้เป็นน้ำแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือเวลา อันนี้จะถูกเจาะรูท่อไมโคร พี อี ถูกเจาะรูอันนี้ดัดแปลงเอานะครับนี่ผมดัดแปลงนี่นะฮะใครอยากทำตามก็ดัดแปลงแบบนี้ท่อไมโคร พี อี เจาะห้ารูนะครับแล้วก็จะอ้อมรอบต้นนะครับอ้อมรอบต้นของพืช นะครับไว้เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใช้ขาปักนะครับ มันไม่พอนะครับเพราะพืชชนิดนี้กินน้ำเยอะ <laughs> นะครับกินน้ำเยอะ ก็ขาปักไม่พอนะครับเมื่อขาปักไม่พอเดี๋ยวทำให้ก็ทำแบบนี้ให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม นะ ฟืบนะครับ ไฟนะครับ control แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวดูว่า ตัว control นะครับเป็นยังไงนะครับผมผมพาไปดูตัว control เป็นยังไงนะครับ พัดลมมีสองแบบนะครับแบบสี่เหลี่ยมกับแบบวงกลมนะครับมีทั้งสองแบบเดี๋ยวผมจะปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเสียงมันดังนะครับ อ่านะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นระบบน้ำนะครับเวลาเปิดเปิดน้ำเป็น manual มันก็น้ำก็จะไหลเลยนะครับตรงนี้ ปึ๊บเลยมันก็จะไหลตรงนี้ อันนี้เขาต้องการน้ำเยอะนะครับเขาต้องการน้ำเยอะนะครับก็คือการรดน้ำเยอะเนี่ยก็แค่นาทีเดียวก็พอละนะครับนาทีเดียวก็พอนะครับซึ่งจะถูกตั้งเวลาโดย timer ตัวนี้นะครับเราก็ต้องไม่ไม่ต้องยุ่งกับ timer นะครับ timer ก็ปล่อยให้เป็น auto ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ความชื้น นะครับเมื่อความชื้นได้ที่ปุ๊บระบบ evaporative จะทำงานนะครับก็คือระบบ cooling pad จะทำงานนะครับเมื่อความชื้นได้ที่มันจะกระพริบนิดนึงนะ เอาละเมื่อสมมติเราตั้งไว้ที่แปดสิบอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานนะครับ ถ้าเลยแปดสิบห้าไปมันก็จะหยุดทำงานอย่างเงี้ยนะครับก็คือเรารักษาความชื้นไว้ที่แปดสิบนะครับแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าระบบหลอดไฟนี้นะครับมาดูนะนะครับผมจะเปิดนะครับ นะครับ ผมจะเปิดนะครับระบบหลอดไฟ นะครับไฟก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับพอถึงเวลาที่เราสมมติว่าปิดที่สี่ทุ่มมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ เนี่ยนะครับก็ทำให้พืชได้รับแสงอย่าง พอเพียงนะครับบางทีเนี่ยเขาต้องการช่วงแสงตั้งแต่ เช้าจนถึงสามทุ่มหรือเที่ยงคืนก็ได้นะครับก็สามารถที่จะ ตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาได้นั่นเองนะครับ อันนี้ง่ายไหมฮะ ง่ายเนาะนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ให้ชัยณรงค์ไปทำให้ก็ได้นะครับ ชัยณรงค์ไปทำให้ก็ได้ที่บ้านเนาะ หรือที่ฟาร์มใครก็ได้นะครับ นี่เป็นระบบ ที่ ชัยณรงค์ทำอยู่นะครับชัยณรงค์ทำอยู่ นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ก็ พัดลมนะครับ อาจจะเปลืองไฟนิดนึงแต่ว่าผมเลือกพัดลมชนิดนี้ที่เป็นวงกลมตัวนี้อันนี้ประหยัดไฟนะครับ นะครับอันนี้ประหยัดไฟเรียบร้อยนะครับเลือกแบบประหยัดไฟให้นะครับหลอดก็เป็น แอล อี ดี ที่ประหยัดไฟนะครับนี่ห้อยมาจากข้างบนหลังคานู่นนะครับห้อยมาจากข้างบนลงมาตรงนี้ นะครับมันก็จะได้รับ ได้รับแสงอย่างทั่วถึงกันนะครับทุกกระถางนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นเป็นโรงเรือนขนาดหกคูณหกนะฮะไอ้หกคูณ สิบห้าเมตรนะหกคูณสิบห้าเมตรแล้วก็ต่อกันนะครับแล้วก็ต่อกันแปดโรงมันก็เลยดูกว้างใหญ่ไพศาลนะครับโดยมีรางรับน้ำฝนนะครับโดยมีการต่อรางรางรับน้ำฝนนะครับ ต่อรางรับน้ำฝนนะครับ แล้วก็เอาน้ำไปทิ้งข้างหลังเลยนะครับเอาน้ำไปทิ้งข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปออกไปดูข้างนอกนะครับเนาะ เดี๋ยวส่องจากข้างนอกเข้ามาว่าโรงเรือนเนี้ยมันมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูจากข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจากข้างนอก นะครับ อันนี้เปิดข้างไว้อยู่เพราะว่าคนงานเขาทำงานอยู่นะครับเพื่อให้อากาศเข้ามาก่อน นะครับ อันนี้เป็นประตูสองชั้นนะครับเป็นประตูสองชั้น ประตูสองชั้นนะครับ เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าเขาล็อกข้างนอกหรือเปล่าอ่าไม่ล็อกนะครับไม่ล็อกนะครับประตูสองชั้นเปิดออกมานะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเชือกอยู่ตรงนั้นก็คือเชือกที่ใช้สำหรับในการดึงสแลนนะครับกลับมา เราจะมุงสมมุติว่าช่วงมีนาเมษาแดดแรงมากร้อนมากอย่างเงี้ยนะครับอย่างช่วงเนี้ยนะครับก็ดึงสแลนมาข้างหน้าแล้วก็เอาสายมามัดไว้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวแสงแสงมันไม่พอก็ดึงกลับไปข้างหลังซึ่งจะมีเอ่อ มีสายอีกอีกอีกเส้นหนึ่งดึงลูดเก็บไปข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสลิงนะฮะ เส้นลวดสลิงนะครับเพื่อให้ มีตัวจับ สแลนนะครับลูดเข้าลูดออกได้นะครับลูดเข้าออกได้ลูดปิดลูดเปิดได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเนาะใครอยากได้โรงเรือนมาตรฐานแบบนี้นะครับก็ติดต่อชัยณรงค์ฟาร์มมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรที่ ใหม่ๆก็จะมาเสนอให้ทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ